สวัสดีค่ะแม่นกน้องโปรแกรมวันนี้เรามา
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ นี่ครับ
รีวิว
เบลเบดโปเกมอนจากจีน
เอาละวันนั้นเราไปลอง
วันนั้นเราไปลองเล่นมาแล้วครับ
ที่เซ็นทรัลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าว
นี่สั่งมาแล้วนะครับนี่
ลองดูกันสิคะข้างในมีอะไรกันบ้าง
นี่ครับ ผมอยากได้มานานแล้วครับ นี่ครับอยากได้มานานแล้วไม่ใช่นี่ครับเขาจะแยกชิ้นส่วนออกมาให้แบบนี้ แล้วก็ ฉีกออกมา เนี่ยครับ เนี่ยเล่นแบบนี้นะครับ แกะออก
มีอะไรบ้างให้บ้างคะลูกข่างกี่อัน
สองอันครับ นี่ผมซื้อแบบสองอัน เนี่ยครับนะครับ นะ ปิ้วออกมาไม่มีอะไรเลย นะครับ ตัวลูกข่างนะครับของเขา นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้สามารถหมุนได้ นี่ครับ
นี่เป็นรูปอะไร
มิวทูนะครับ นะครับ เราเปิดกดปุ่มตรงนี้ เราเราปิดอยู่ใช่ไหมครับ กดปุ่มตรงนี้ แล้วด้านหน้าจะเปิดนะครับ แล้วเราก็เอามิวทู มิวครับใส่เข้าไปให้มันดังแก๊ก นี่ครับแล้วเราปิด นี่ครับ แกะตรงนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ นี่ครับ แล้วเราก็ ดึง
อ๋อ
ดึง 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 ดึง
อ๋อเล่นอย่างนี้นี่เอง
นะครับแล้วผม แกะอีกตัวหนึงมาแล้ว นะครับ
อีกตัวเป็นตัวอะไรครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นอีวุยนะครับ คือโปเกมอนที่ผมชอบที่สุด
ไหนให้เพื่อนดูซิให้เพื่อนดูซิ
นะครับแป๊บนึงนะ นี่ครับ
ไหนอีฮุยโอ้น่ารักนี่
นี่ครับ เราจับไม่เจ็บนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่นแบบสองอันคนเดียวนะนี่ครับนะ ออกมาแล้วแล้วเราเอาอีวีใส่เข้ามา ปิด ออกมาได้แล้วนี่ครับเล่นไปแล้ว
เออ
ในชุดเขามีสนามโปเกมอนให้ด้วยใช่ไหม
มีสนามโปเกมอนให้นะครับ หรือว่าเราจะซื้อแค่ไอตัวนี้นะครับ เราสมถ้าเรามีฐานแล้วก็ซื้อแค่ลูกเบลเบดก็ได้ นะครับ ฐานที่เล่นเบลเบดเขาจะเป็นรูปโปเกมอนนะครับ แล้วเขาก็จะใส่นะครับนี่ครับใส่มันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ มา นะครับอึ๊บปิด เนี่ยผมจะมาแกะอีกอันนึง นี่ครับ เหมือนกันนะ นะครับ ปิด นี่ครับเขาจะปิดอันนี้ให้เรางัดออกมา ครับ
อ๋อ มีเสียงด้วยชนกัน
มีเสียงปิ้งปิ้ง
โอ้โห
อีวีแพ้นะครับมินมิวคือเทพเจ้าในโลกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่นกน้องโปรแกรมด้วยนะคะ บ๊ายบา
บายบาย
ย